และจุดลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 3
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับ มีสินค้าลด 30-40% อันนี้มันเป็น Jurassic World ที่เห็นเจ้า T-Rex เนี่ย เอ้ย
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
30-40%
เซ็นทรัลใส่ใจในสุขภาพอนามัยของทุกท่าน
เบลอเลยไป
ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมบริการเจลแอลกอฮอล์ในทุกจุดบริการแคชเชียร์และ
มันออกมาหลายปีแล้ว ดูลิ้นมันดิ ยอด น่ารักเว้ย
Customer Service
อ๋อ นี่มันเป็นลายใหม่นะเป็นแอนิเมชันนะ
ตลอดจนบริเวณพื้นที่สำคัญอื่นๆ เช่น บันไดเลื่อน
ใช่ไหมดูดิ
ประตูทางเข้า และห้องลองสินค้า
Jurassic World
มีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอและเคร่งครัด ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้งและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
มีเสียงด้วย
ขอบคุณค่ะ
เจ๋งว่ะ
Central has provided hand sanitizing alcohol gel at every cashier counter, information counter, entrance, escalator,
เจ๋ง มีหลายตัว
lift, and at customer services for your use. Thank you and enjoy your shopping at Central today.
ลด 30-40% เลยไปเถอะ เหมือนว่ามันฉายอยู่ใน Netflix นะ เรื่องนี้ใช่ไหม นะครับ ขอเล่นอีกสักหน่อย <laughs> น่ารัก ของเยอะๆเลย
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เซ็นทรัลใส่ใจในสุขภาพอนามัยของทุกท่าน ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เซ็นทรัล
โควิด -19
ขอให้ทุกท่านมั่นใจในสินค้าทุกชิ้นที่ผ่านการลองใช้งาน
นี่ไง
เรามีการนำสินค้าที่มีการทดลองสวม ใส่ และสาธิตจากลูกค้า เข้า
เลโก้
ฆ่าเชื้อทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจในการเลือกซื้อสินค้ากับเซ็นทรัล
เลโก้มีอะไรแปลกๆป่ะ ขอดูหน่อย
ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้งและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เลโก้ดูโปร
ขอบคุณค่ะ For everyone's health and safety, Central would like to assure you that every sample, tester, and fitting room is sanitized after every use.
จัดเป็นของ ขวัญ New Arrive มาใหม่
Thank you and enjoy your shopping at Central today.
รถร่วมรายการ 30-50 ซีรีส์สองสุ่ม More than meet the eye Star Wars
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เซ็นทรัลใส่ใจในสุขภาพอนา มัยของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และการเว้นระยะห่างทางสังคม
Marvel Legends ตัวนี้สวยนะ
Social Distancing
Doctor Doom
ขอความร่วมมือทุกท่าน
อันนี้เขาออกจากกล่องมาโชว์ให้ดู
สวมหน้ากากอนามัยตลอดการใช้บริการ และเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย
นี่เป็นการ์ตูนแอนิเมชัน Fantastic Four ยุคเก่านะ
ในการอยู่ใกล้กันอย่างน้อย 1.5 เมตร
Fantastic Four
บริการ
ไม่รู้ทีมนี้จะออกไหม
แสดงระยะห่างให้ทุกท่านได้ยืนอย่างปลอดภัย
ทีมแบบแอนิเมชันเนี่ย แต่ว่าออก Doctor Doom มา
ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้ง
เป็นตัว repaint นั่นเอง
และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวเซลล์เยอะๆเจอกันนะเจ้าเนี่ย Silver Centurion
Please keep your distance by observing our social distancing
นะครับ Old Man Logan
and wearing a mask at all times. Thank you and enjoy your shopping at Central today.
Hawkeye
为了每一位顾客的健康和安全，
นะครับ Marvel Legends ก็ประมาณนี้นะ
标志保持距离，并始终
อันนี้จะมาฉายเมื่อไหร่ไม่รู้
谢您的理解和
Black Widow
百货祝您购物愉快。
เท่อยู่นะ Transformer
ที่ให้สิ่งที่มากกว่า
โอ้
ที่มาช้อปที่ห้างเซ็นทรัลไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ไม่พลาดทุกสิทธิพิเศษ
Earthrise
ลด
Seek
ที่ห้างเซ็นทรัล
for Sabaton Transformer Seek
ใน1 ชั่วโมงที่ห้างเซ็นทรัลทุกสาขา
ที่นี่ โอ้ ที่นี่ก็มาเว้ย แม่งเอ้ย เนี่ย Black Arachnia Black Arachnia เหลือกล่องหนึ่ง
Let's celebrate 2021
เหลืออย่างละกล่องอะคุณ สุดยอดอะ
40%
สงสัยต้องเอาไปแล้วมั้งสำหรับชีตอ
จักรวาลและ
<laughs> ที่นี่เหลือกล่องเดียวตัวเดียว
2021
นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็หมดหมด โอ้โห สุดยอด
1 มีนาคม
งาน masterpiece
เซ็นทรัลทุกสาขา
สงสัยไม่มีอะไรให้พี่คิดแล้วล่ะ
และเซ็นทรัลคอมมอนช็อป
ขนาดที่นี่นะ ยังหมดนะคุณ
40% with discount
สุดยอดเลย
at Central Let's Celebrate 2021. Plus get up to 30% store credit card reward. Central Let's Celebrate 2021 from the 13th of November
อันนี้ลด 15% อยู่
Every Central store.
นะครับ จากราคา 950 โอเคปะเพื่อให้ครบทีม รุ่นแรกนะฮะ ก็คงต้องเอาละวะ นะแต่จริงๆก็อยากได้เจ้านี้ไปด้วยนะ แต่ว่ามีงบมา1,000 เดียวเอาไว้ก่อนแล้วกันถ้าอยู่ก็เจอถ้าไม่อยู่ก็ ไม่ซ่อนนะใครอยากเอาก็มาเอา นะฮะแต่วันนี้ขอชีตอไปก่อนมีตัวเดียวอันนี้เหลือตัวเดียวนะ อาจจะมีเติมแหละแต่ว่าคงไม่รู้อ่ะน่าจะหลังปีใหม่เลยแหละพี่ว่า นะครับแพ็คเล็ก1 2 3 4 Optimus Prime ตัวนี้เหลือกี่2ตัว อันนี้เหลืออย่างละ2ใช่ไหมที่เหลือตัวนี้ยังไม่ได้จัดไว้ก่อนแล้วกัน
Get up to 40% off with Central Let's Celebrate 2021 tickets and up to 3,000 baht discount with Central
ว่าจะไปดูของอื่นแต่ว่าขอหยิบไปก่อนแล้วกันเสียว
2% on top discount.
นะครับตัวนั้นจัดไปแล้ว
Double points redemption for up to 30
กระแส Beast War มาเหมือนกันนะเนี่ย
The 4th of January. Central Store.
ชีต่อ เอาไปก่อนแล้ววะนุ ถ้าไม่เอาจะเสียดายไหม เสียดายสิถ้ามันหายไปอ่ะ นี่คุยกับตัวเองนะ จริงๆอยากได้นั่นด้วยนะ รอพี่ก่อนนะน้อง นะสักพักหนึ่งคงไม่พ้น หลังปีใหม่นะว่าไหมล่ะถ้าอยู่นะเจอกัน ถ้าไม่อยู่ก็เอาโอเครอได้ นะครับแต่เบื้องต้นก็จริงๆพี่ก็เรียงตามนี้พี่จะได้แล้วนะ1 2แล้วก็ นะฮะนี่ จาก Beast War กันก่อนนะแต่นี่คือ Kingdom อะนะฮะ Optimus Primal แล้วก็ Cheetor แล้วก็Rat Trap นะครับแต่ตัวร้ายไว้ทีหลังแล้วกัน <laughs> ตัวร้ายก็มีตัวหนึ่งตัวเดียวที่อยากได้ก่อนตัวนี้ นะแหมไป โอเค นะครับเอาไปก่อนแล้วกันนะไม่ว่ากัน นะครับแหมเหลือกล่องเดียวอ่ะสุดยอดเลย ถือไปก่อนแต่เอาแหละแต่ขอไปดูตัวอื่นก่อน เฮ้ยขอไปดูลายอื่น นะแต่วันนี้คงยังไม่เอา อ๋อจะมาดูนี้ แบทโมบิลอันนี้คืออะไร โอ้โหแบทโมบิลคันใหญ่มาก เหมือนพี่เคยดูใน YouTube จะเป็นแบทโมบิลที่ใส่ไซส์นี้นะ คันใหญ่มากอ่ะดูดิ เปิดได้ไหม นะครับเปิดได้แหละคือเอาตัว figure size เนี่ยไปนอนได้เลยอ่ะ คือก็เห็นคนเขาเอา Batmobile คันเนี้ยไปเล่นกับ figure 6 นิ้วเหมือนกันนะพี่ว่าได้ไหมได้นะ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ขอวางของก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยตายแล้วแม่ง โอ้ยมีแต่ของโดนๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่เอาคงเอา Transformer ไปก่อน
ณ บริเวณห้าง โดยสามารถออกใบกำกับภาษีภายในวันที่ซื้อสินค้า
1,090 1,095 บาทถือว่าราคาไม่แรงมาก นะครับนี่เมื่อกี้พี่แป๊บไปโดนนี่เลยเว้ย เจ้าเสือนี่ครับคือว่าเจ้า
วันที่ 23 ตุลา
เมกาเกียนะ
ถึง 31 ธันวาคม
บอนไทเกอร์ นะครับ945 บาท นะพี่อยากได้ตัวร้ายบอนไทเกอร์พี่โอเคนะ เหมือนกับเซมารุ วัสโซโม ดันเชบูนี้หน้ากากเสือเลย บอนไทเกอร์ นะครับไว้เจอกันแล้วมีตัวอื่นไหม
ใส่ใจในสุขภาพอนามัยของทุกท่าน ด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
แพ็คเดี่ยวไม่เหมือนกับที่
พร้อมบริการเจล
เป็นท่านแจ้งวัฒนะไม่แพ็คเดี่ยวๆยังไม่ค่อยมานะ
ตลอดจนบริเวณพื้นที่สัมผัสอื่นๆ เช่น บันไดเลื่อน
แพ็คเดี่ยว
ทางเข้า และห้องวางสินค้า
โอ้มีเติมของนะฮะ จริงเอาโคแมนมันหมดไปแล้ว นะครับก็ เจอกันแหละเรื่อยๆไป เรื่อยๆนะครับมีเติมของ นะครับแต่บอนไทเกอร์นี่น่าสนใจมาก
Provided hand sanitizing
ข้างล่างนี่แหละบอนไทเกอร์ป่ะขอดูก่อน
Counter, information counter, entrance, escalator.
แบทแมนเมกาเกียร์
Customer services for your use. Thank you and enjoying your shopping at
เป็นอีกแบบนึงอ่ะเท่ดี นะครับแบทแมนเมกาเกียร์ นะครับ อ๋อแบบนั้น แบทแมนเมกาเกียร์เฮ้ยแต่บอลไทเกอร์มีกล่องเดียวเหรอวะเนี่ย เมกาเกียร์ทั้งนั้นอ๋อมีบอลไทเกอร์2กล่องเนาะ นะครับสงสัยจะโดนเจ้าเสือนี่ก่อนเลยแหละ
ใส่ใจในสุขภาพอนามัยของ
นะครับหน้าตาก็
การป้องกันการ
อิโซดี นัสโตโม อันชูมูนี หน้ากากเสือมากเลย โอเค บอลไทเกอร์
และสาธิต
นอกนั้นก็
ทุกครั้ง
แบทโมบิล
มั่นใจในการเลือกซื้อ
รุ่นเก่า
ขอให้มี
ไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นไซส์เล็กใช่ไหม
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
โอ้ใช่สิ เยอะอยู่
Health and safety.
Central would like to assure you that every
ก็
tester and fitting room is sanitized after every
อันนี้ก็
Thank you and enjoy your shopping at Central today.
มีมาเติมของนะเติมของ นะครับ
为了每一位顾客的健康和安全，商场保证每件样品、
ก็รุ่นนี้นะ สวยดีเหมือนกันนะ
和试衣间的无菌和安全。
แต่รุ่นเนี้ยจริงๆอ่ะ
理解和配合，
โดนมิสเตอร์ฟรีสอ่ะ
祝您购物愉快。
นะครับมิสเตอร์ฟรีสสวย แต่มิสเตอร์ฟรีสก็น่าจะมีไซส์เล็ก รอไซส์เล็กละกัน295 บาท
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เซ็นทรัลใส่ใจในสุขภาพอนามัยของทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
โอเคนะครับ ก็เอาอีกหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละ
การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และการเว้นระยะห่างทางสังคม
ครับอันนี้แหละ
Social Distancing
แต่ว่าขอเดินไปดูหน่อย
ขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดการใช้บริการ และเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยในการยืนร่วมกันอย่างน้อย
เอาใจแฟนอุลตร้าแมนนิดนึง นะครับมีคนชอบเยอะอยู่มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง
1.5 เมตร โดยในจุดบริการ
นะครับดูเอานะประมาณนี้นะ
จะมีสติกเกอร์สัญลักษณ์แสดงระยะห่างให้ทุกท่านได้ยืนอย่างปลอดภัย
กันดั้ม
ขอให้มีความสุขในการช้อปปิ้ง
นะครับ
และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เขาเรียกรุ่นสปาร์คดอล
ขอบคุณค่ะ
แม่มีผ้าคลุมด้วยซีโร่
For everyone's health and safety, please keep your distance by observing our social distancing stickers
อุปกรณ์แปลงร่าง
and wearing a mask at all times. Thank you and enjoy your shopping at Central today.
กัน ดั้ม โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตรงไรเดอร์หน่อยว่ามีตัวอะไรมาเพิ่มมั้ง
为了每一位顾客的健康和安全，请按照社交距离标志保持距离，
ดราก้อนบอล นั่นน่ะมีแอคชั่น ลด 20% เนาะ
并始终佩戴口罩。感谢您的理解和配合，
อันนี้ก็ 20 ด้วย
商场百货祝您购物愉快。
50ครับครับ โอเคนะครับก็เท่านี้นะ